จะมาอัปเดตราคาเดือนกันยายนนะครับ พอดีรอ เหล็กเกรด B แล้วก็เกรด C นะครับ ก็เลย รวบมาอัปเดตราคาในเกือบจะกลางเดือนแล้วนะครับ ตอนนี้ราคาเหล็กก็ยังทรงตัวนะครับ อยู่ในขาลงนะครับ ก็ ยังไม่ลงมากนะครับ จากเดือนสิงหา แต่ก็ถือว่า ราคาไม่ได้สูงมากนะครับ แล้วก็ตอนนี้เราเอาเข้าเกรด B แล้วก็เกรด C นะครับ เข้ามา เยอะเลยนะครับทำให้ราคาก็ลดลงไปได้บ้างนะครับ ก็ช่วยบรรเทา ราคาให้กับลูกค้านะครับ ครับทีนี้มาดูไอตัว รายการแรกเนาะ4x4 นะครับ ปัจจุบันเรามีตัว4x4นะเอาเข้ามาตัวเดียวก็คือ 1,050 บาท ตัวนี้ 1.3 มิลนะครับ ถ้าความหนา สูงกว่านี้ก็ อาจจะราคาสูงกว่านี้หรือว่าถ้าราคาต่ำกว่านี้ก็อาจจะเป็นตัวบางนะครับ ลูกค้าก็เช็คพวกน้ำหนักเอาแล้วกันนะครับ ตอนนี้เรามีอยู่นำเข้าตัวเดียวนะครับ ก็คือ 1,050 บาท ราคากลางๆนะครับ ส่วน 5x5 นะครับ 3x3 ตรงไหนเนาะ 3x3 นี่เรามีอยู่ตัว 900 กว่าบาทนะครับ ตัวนี้ 900 กว่าบาทนะครับ แล้วก็ต่ำลงมาก็อาจจะเป็น 650 อะไรพวกนี้ 700 800 นะครับ ก็แล้วแต่ลูกค้าเลือกเอานะครับ ร้านไหนขายระดับราคานี้ก็ ดูความหนาไปด้วยนะครับ แล้วก็ตัวถัดมาก็เป็น 5x5 เนาะมีราคา 2,500 นะครับ นี่เป็นราคา เดิมอยู่แล้วนะครับ ครับผมแล้วก็อันนี้เราก็เอานำเข้าตัวกลางๆนะเพราะว่า ถ้าบางมากมันก็อันตรายเนาะเสาใหญ่เสาพวกนี้เขาจะไปใช้สูงๆนะครับงาน 5x5 6x6 6x6 นี่ 3,500 บาทนะครับ ของเรามีตอนนี้ คืองานพวกนี้เขาจะไปใช้ที่เสาสูงนิดนึงนะครับ ก็เราก็จำเป็นต้องเอาตัวกลางๆมา ถ้าบางมากก็ถูกก็จริงครับ แต่ว่างานมันจะไม่ค่อยปลอดภัยเท่าไหร่นะครับ ตัวต่อมาจะเป็นรัดคอนะครับ รัดคอตัวนี้เท่าไหร่นะ ตัวนี้ 4x2
580
ตัวนี้ 580 เกรด A เนาะ
จ้ะเกรดเอ
ครับผมอันนี้ 580 เกรด A นะครับ ก็เป็นราคาพอดีเหมาะสมนะครับ ต่ำสุดนี่เกรด B เท่าไหร่นะ เกรด B
เกรดบี500 505
ตัวต่ำเกรด B น่าจะเป็น 500 เนาะ
จ้ะ
ครับผมแล้วก็ ใจขึ้นมาก็จะเป็นพวก 800 650 อะไรพวกนี้นะครับ ก็ราคายังอยู่กลางๆก็แล้วแต่ความหนา นะครับ แล้วแต่น้ำหนักนะครับ แล้วก็เกรด B ก็จะถูกลงนะครับ เกรด B ก็อยู่ประมาณ 500 เนาะแล้วก็ตัวต่อมาเป็น3คูณนิ้วครึ่งนะครับ3คูณนิ้วครึ่งนี่ราคาต่ำสุดตอนนี้มีอยู่ 300 นะครับ เป็นเกรด A ลบนะครับ แล้วก็ เกรด B นี่ได้ตัวนี้มาเกรด B นี่ ได้ตัว หนักขึ้นมาหน่อยนะก็อยู่ประมาณ380นะครับมันก็ ความหนามันก็จะดีนะครับน้ำหนักมันก็จะดีแล้วก็ตัวต่อมาก็เป็นพวก420แล้วก็เป็น580นะครับประมาณอันนั้นจะเป็นตัวใหญ่หน่อยตัวหนานะครับแล้วก็ถัดมาก็จะเป็นพวกแปรเนาะแปรก็ยังราคายังทรงตัวนะครับมีต่ำได้เข้ามาใหม่เป็นราคาเกรด B เนาะ ต่ำสุดตอนนี้200 บาทครับผมถ้าต่ำกว่านี้เป็นเกรด C แต่เกรด C จะชั่งกิโล เกรด C น่าจะอยู่ประมาณ150 160นะครับเราก็มีเดี๋ยวพาไปดูอันนี้200 บาทเนาะ200 บาทอันนี้เป็นเกรด A แล้วก็พวก A ลบก็220อันนี้เป็นราคาเดิมจากเดือนก่อนนะครับแล้วก็มี220มี270เนาะ250 70แล้วก็มี300อันนี้เป็น ตัว งานบ้านทั่วไปก็มีเสามีรัดคอจันทันแล้วก็แปรนะครับ ส่วนงานที่เป็นเหล็กกล่องท่อเหลี่ยมนะครับท่อเหลี่ยมนี้มี ต่ำสุด ท่อ4หุ่น4หุ่นตอนนี้มี50 บาทเนาะ ต่ำสุดเลย50 บาทแล้วก็6หุ่นก็ต่ำสุดก็มี80 บาทนะครับมีงานเกรด B เข้ามาราคาก็จะถูกนะครับแล้วก็นิ้วคูณนิ้วอันนี้จะเป็นเกรด A อาจจะประมาณ170นะครับ140 170พวกนี้นะครับแล้วก็200นะครับ แล้วก็เป็นนิ้ว2นิ้ว2ต่ำสุดเท่าไหร่เนาะ นิ้ว2ต่ำสุดตัวนี้280อ่ะ
220
220อยู่ตรงไหนอ่ะ
นั่นน่ะป้ายแดงๆ
อ๋อตัวนี้นิ้ว2ต่ำสุดเนี่ยอันนี้งานเกรด A เนาะ อันนี้เกรด A นะครับแต่น้ำหนักก็จะ เบาหน่อยนะครับแล้วก็จะมี280เพิ่มขึ้นมานะครับ ตามความหนาที่ใช้แล้วก็จะเป็น นิ้วครึ่งคูณนิ้วครึ่งนะครับตัวนี้280ครับผมต่ำสุดเท่าไหร่นะ อันนี้ต่ำสุดแล้วอันนี้ก็จะหนานิดนึงนะครับ ครับราคา งานราคาเหล็กช่วงนี้ก็ถือว่าโอเคนะครับไม่แพงมากก็พอใช้ได้นะครับ ทีนี้เรามาดูงานตัวเกรด B ที่เข้ามาใหม่ จะทำเลย อันนี้เกรด B เนาะ3คูณนิ้วครึ่ง นี่ครับ3คูณนิ้วครึ่งเกรด B สวยครับสวยตัวนี้380นะครับเกรด B เข้ามาใหม่380สวยอยู่ครับ ครับผม <coughs> นะเกรด B มันก็จะความน้ำหนักมันก็จะเยอะกว่าเกรด A อยู่แล้วนะครับเพราะว่าราคาต่อกิโลกรัมมันถูกกว่านะครับจากที่บอกไปว่าจะเช็คยังไงก็คือเอาชั่งกิโลแล้วก็ราคาหารด้วยน้ำหนักนะครับคุณจะทราบแล้วคุณก็จะทราบว่า คุณซื้อเหล็กถูกเหล็กแพงนะครับครับเดี๋ยวต่อมาจะพาไปดูอีกตัว อันนี้จะเป็นพวก หัวเขียวๆนี่จะเป็น อันนี้200 265เห็นไหมจะหนานิดนึง แล้วก็จะเป็น6หุ่นนะครับอันนี้จะเป็นเกรด B ตัวต่อมาจะ พวกเหล็กรางเราก็มีนะเหล็กราง 1,300 เองอันนี้ก็งานเกรด B นะครับ แล้วก็เป็น ราง4นิ้วงานเกรด B ตัวนี้เข้ามา ตอนเหล็กแพงก็ 1,800 นะครับก็สามารถมาดูได้มาต่อรองราคาได้เพราะว่าเข้ามาตอนเหล็กแพงก็จะสูงหน่อยเราก็จะมี ราง2ราง3ราง4ราง5ราง6นะครับก็ครบเหล็กแผ่นเราก็มีนะครับตั้งแต่กิโลละ3เหล็กมือสองก็กิโลละ27 บาทถ้าเหล็กแผ่นก็กิโลละ33 38 บาทนะครับก็ครบเกือบความหนานะครับขนาด4 คูณ 8 ฟุตนะครับตัวสุดท้ายเดี๋ยวผมจะพามาดูเดี๋ยว อันนี้คร่าวๆนะตอนนี้วันนี้ผมให้พิเศษเลยช่วงนี้นะ ให้พิเศษกิโล25 บาทนะครับ ก็สวยเลยแหละครับตอนนี้มี หาถ้าฝนไม่ตกนี่คนมาเลือกเยอะแยะเลยนะครับก็ ตอนนี้ก็เข้า โทรสั่งมาได้นะครับตามที่เบอร์ตามเพจตามอะไรพวกนี้นะเดี๋ยวตัวต่อมาจะเป็น แป๊บนะครับ ดูราคาวันนี้เราดูราคาอย่างเดียวเลยครับเดี๋ยวผมจะทำคลิปลงรายละเอียดเกรด C ให้ว่ามันเป็นยังไงนะครับ อันนี้ราคาแป๊บเราเนาะก็จะเริ่ม4หุ่นเนาะ เริ่มจาก4หุ่นเนาะเกรด A เลยแค่150เองนะครับมิล2เนาะ มันจะมี150แล้วก็มี108นั้น6หุ่นเนาะ150 170นะครับแล้วก็ อันนี้งานเกรด B นะครับ งานเกรด B ตัวหนาก็จะแพงหน่อยก็200 บาทนะครับวันนี้มันจะหนากว่าไอ้พวก ตัวนั้นนะครับก็เทียบกับน้ำหนักกันเอานะครับก็สรุปก็มี4หุ่นมี150 170แล้วก็200แล้วก็ส่วน6หุ่นมี ราคา ตัวนั้นมัน100 185 200นะครับ6หุ่นนะครับมี2ราคาส่วนนิ้วหนึ่งก็มี ตัว180แล้วก็มี300นะครับแล้วก็แล้วแต่ความหนา เรามาดูตัว อันนี้360นิ้วหนึ่งเนาะ แล้วก็มี2นิ้วครึ่งนะ300สีเหลือง นะครับสวยๆเลยอันนี้งานใหม่เลยนะครับ งานใหม่ เดี๋ยวมาดูตัว นิ้ว2กับนิ้วครึ่ง นิ้ว2กับนิ้วครึ่ง โอเค นะครับ ก็นิ้ว2ก็มี2ราคาเนาะ370กับ350นะครับ ก็ราคาก็เทียบกับน้ำหนักเลยเราราคายุติธรรมนะครับเราเน้นราคายุติธรรมไม่ได้บอกว่าราคาถูกที่สุดนะครับเพราะว่า มันก็ยากที่จะทำราคาถูกที่สุดแต่เหล็กไม่ เบามากเนี่ยมันก็ใช้งานยากครับแล้วก็ บอกว่าเราเป็นราคายุติธรรมแล้วกันนะครับแล้วก็นิ้วครึ่งก็ 280 แล้วก็ 430 นะครับ ส่วน 3 นิ้วก็มี 750 4 นิ้วเราก็มีนะครับ เกรด B ประมาณ 1,500 บาท ครับเหล็กมันก็มีแล้วแต่ความหนานะครับ ราคาช่วงนี้ก็ถือว่าโอเคนะครับ ส่วนราคาร้านเราบอกว่าเป็นราคายุติธรรมมากกว่า ไม่ได้เป็นราคาที่ถูกที่สุดหรือ อะไรยังไงนะครับ ก็เราก็พยายามทำราคาให้มัน เหมาะสมแล้วก็เป็นราคายุติธรรม ถ้าท่านใดสนใจก็สอบถามมาได้ที่ พิมายเหล็กเก่าเหล็กมือสองนะครับ แล้วก็ ชุมพวงเหล็กเก่าบ้านเหลื่อมเหล็กเก่าแล้วก็ลำไปมาดเหล็กเก่านะครับ เบอร์โทร 0894170828 นะครับ แล้วก็ 0632615045 ครับ วันนี้ก็ ขอบคุณมากครับผมครับสวัสดีครับ